สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินซุบบักเขือ ซุบบักเขือใส่ปลาทูเนาะจ้ะเนาะ กินกับแคบหมูนี่ กากหมูเนาะจ้ะเนาะ นี่กากหมู แล้วก็มีผัก ผักอีหยังเนาะ ใบบัวบก กวางตุ้ง แล้วก็มีข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยจ้ะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้จินหน่อยเด้อ ได้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ มากินกันเลยค่ะ นี่มีข้าวเหนียวเด้อ มีกากหมูนำเด้อจ้ะเนี่ย ซุบบักเขือนี่แหละแซ่บแล้ว เนี่ยข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวนำจ้ะนี่ ฮ้อนๆเลย มากินกันเลยจ้า มีแคบหมูกะ ซุบมะเขือ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ คุยคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง มันต้องใส่ซ้อนแบบนี้เลย เนี่ย กากหมูจินซื้อมานะจ๊ะเนี่ย ซุปมะเขือ นี่แหละแนวแซ่บพี่น้อง กินกับผัก มีซุบบักเขือแล้วก็มีข้าวเหนียวสิกะ ได้แล้วจ้ะ กินกับกากหมูแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ป่นใส่ปลาทูนัวๆเลยจ้ะนี่ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน กินกับกากหมูกับเข้ากันสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย คุยเลยจ้ะ โอ้ย แซ่บคักพี่น้อง แนวกินบ้านเรานี่แหละ แซ่บละ แคบหมู แซ่บๆ จ้า คุยคำใหญ่ๆ เลย ผักอันนี้จินซื้อมาเด้อจ้ะ งามๆ ยอดใบบัวบกเนี่ย โอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยจ้ะ แซ่บ แซ่บ แซ่บมาก ถ้าคนอีสานก็สิมักกันเนาะจ้ะเนาะ นี่มีกากหมูเนี่ย หอมปลาแดก ใบบัวบกก็งามงามเด้ ใบใหญ่ คำใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ๋ย กากหมู โอ้ อิ่มแล้วค่ะ กินข้าวตั้งหลายเลย ซุบบักเขือใส่ปลาทู แล้วก็น้ำปลาแดกนัวๆ นะจ๊ะเนาะ โอ้ จั่งใดกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้จินแหน่เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ